สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ SK Auto Car ฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ <laughs> วันนี้พบกับผม จอสกับเต็นท์ SK Auto Car นะครับรถคุณภาพสวยๆนะครับเอามานำเสนออีกหนึ่งคัน นะครับผมจำได้ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ รู้สึกจะเป็นสัปดาห์ที่แล้วหรือ 2-3 วันก่อนผมได้นำรถรุ่นนี้ เข้ามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปอีก ก่อนหน้านี้หนึ่งคันเป็นสีขาวนะครับเป็นรหัส Toyota Yaris 1.5 ลิตรนะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะฮะสำหรับ Toyota Yaris นะฮะก็จะมี ตัว 1.5 หรือเรียกได้ว่า 1,500 ซีซี นะครับ เรียกได้ว่าเป็นซิตี้คาร์ที่ยอดนิยมคันหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับค่าย Toyota นะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนออีกหนึ่งคันซึ่งคันที่แล้วเนี่ย ได้ถูก เรียกว่าลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ จับจองกันเป็นเจ้าของรอทำสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาแทนที่นะฮะแต่วันนี้มาเป็นสีดำด้านหลังของผมนี่นะ เป็น Yaris เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็น ตัว E 1.5 E Auto ปี 2012 นะครับปี 2012 E Auto นะครับจัดจำหน่ายกันในราคา 289,000 บาท นะฮะ ง่ายๆ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับหลายๆครั้งที่ผมนำรถใหม่ๆเข้ามานำเสนอนะครับผมบอกไว้อยู่แล้วว่าผมตั้งธงไว้เลยฟรีดาวน์ นะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการเช่าซื้อนะครับเพียงท่านเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาพูดคุยกันนะครับและเช็ค เครดิตของตัวท่านเองผมยึดถือตัวเครดิตของผู้เช่าซื้อที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาเช่าซื้อนะครับเครดิตของท่านได้เอาไปเลยนะครับรวมถึงถ้าเครดิตดีมากๆนะครับสามารถจัดเกินได้ที่ส่วนที่เหลือที่ผมตั้งราคาไว้เอากลับบ้านไปด้วยผมไม่เอานะครับเอากันง่ายๆแบบนี้เลยโปรแบบนี้เลยโปรดีๆแบบนี้หาไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับ SK Auto Car แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะรู้จักกันได้อย่างไรจะทักทายเงื่อนไขกันได้อย่างไรนะครับเข้ามาเลยนะฮะในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับเป็นพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยในเพจ Facebook นะครับรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะฮะหรือท่านใดที่เป็น FC ของผมอยู่แล้วนะสามารถแนะนำนะฮะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะฮะเข้ามาซื้อได้นะผมมีพิเศษให้นะครับ คุยกันง่ายๆว่ากันง่ายๆเลยเข้ามาคุยเงื่อนไขกัน นะครับกับ SK Auto Car รวมไปถึงนะฮะรีวิวที่แล้วนะครับท่านใดที่ประสบปัญหาด้าน การเงินเช่นเรื่องของโควิดอุบัติเหตุทางด้านการเงินนะฮะที่เรียกกันว่าไม่ใช่โควิด <laughs> โทษทีแบ็คลิสต์นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมเข้ามาคุยเงื่อนไขหรือ inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะไม่ใช่มีแต่รถรุ่นนี้อย่างเดียว นะครับก็ยังมีอีกหลายหลากรุ่นนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ทุกรีวิวนะครับผมก็จะเข้าไปทำเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆบน YouTube นะฮะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมย้อนหลังได้นะครับมีสาระสำคัญมีสาระดีๆ นะให้คุณผู้ชมได้เลือกเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับหรืออย่างไรอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมรถนะครับเป็นๆทดลองขับลองสตาร์ทดูลองเช็คน้ำมันเครื่องลองดูไมล์กิโลอะไรต่างๆว่าถูกใจไหม นะครับ ได้ที่ไหน เราอยู่ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะฮะ จากแยกในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะฮะเข้ามา เรียกมุ่งหน้ามาตลาดลาวนะฮะ ก็คือจากแยกไฟแดงก็มา800 เมตรอยู่ขวามือ หาง่ายๆนี่มีเต็นท์ใหญ่ๆนะครับก็ยินดีนะให้การต้อนรับนัดหมายกันเข้ามาในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car แล้วก็กราบสวัสดีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับทุกๆวันกับรถคุณภาพสวยๆนะครับแล้วเมื่อชมแล้วนะก็กดกราบอีกสักครั้งนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะได้มีโครงการนะที่จะทำ YouTube ในเรื่องของแนะนำรีวิวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเอามานำเสนอคุณผู้ชมนะแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาชมรถกันก่อนว่า Toyota Yaris 1.5e คันนี้ e Auto นะครับปี 2012 นะครับจัดจำหน่ายในราคา 289,000 บาทมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาชมกันเลยวาร์ปก่อนนะครับ วับนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.5e นะครับ e Auto นะฮะ e Auto ปี 2012 สีดำสวยๆเลย นะครับ นะจริงๆแล้วนะรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกเขาเนี่ยก็คือจะเหมือนรถซิอีโคคาร์นะแต่เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะ ให้อัตราสิ้นเปลืองน้อยมากเรียกว่าประหยัดมากเอางี้ดีกว่า ประหยัดนะครับหลายๆท่านที่เคยใช้แล้วก็ผมเองก็จัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะฮะเราจำหน่ายรถมือสองแต่มี คำถามจากลูกค้าหลายๆท่านว่ามีอีกไหมนะครับซึ่ง ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่หลายๆท่าน นะครับ เสาะหาตามหากันอยู่นะฮะในสนนราคาที่ไม่สูงนักแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองไม่สูงแล้วก็สนนราคาในการซ่อมบำรุงก็ค่อนข้างถูกด้วยอะไรหาง่ายนะครับและที่สำคัญสำหรับคันนี้นะฮะแม็กยาง นะฮะ195 55 15 ลงให้ใหม่ๆยางกิ๊บกริบเลยต้องใช้เสียงกริบกริบเลยนะเครื่อง 1,500 cc VVTi นี่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูรอบนอกกันก่อนว่าสวยงามขนาดไหนนี่ลงล้อลงยางจัดทรงให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็มี เสากลางให้ด้วยนะฮะเป็นโครเมียมสแตนเลสนะครับของยาริสแล้วก็มีสปอยเลอร์หลัง สวยๆนะครับ เนี่ยสีดำตัว E นะ ตัว E E ก็คือตัวรองนะ Airbag ABS มีมาครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันนี่นะครับผมจัดจำหน่ายในราคา 289,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ราคา มิตรภาพแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของไม่ต้องมาถามว่าโปรอะไรครับโปรอะไรครับเอาไปเลยฟรีดาวน์ถ้าเครดิตคุณได้นะ ง่ายๆนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำนะครับรวมไปถึงนะครับ บริการหลังการขายอีกให้อีก90 วันด้วยนะครับง่ายๆเรามาคุยกัน นะติดปัญหาอะไรมาคุยกันนะครับ นี่ฮะตะเข็บสวยๆฝากระโปรงเดิมๆ นะฮะเดี๋ยวเรามาชมนี่ นะลอน ผมเอายางอะไหล่ออกนะฮะ ลอน ที่เก็บยางอะไหล่ด้านท้ายนี่เลี่ยมๆเลยนะ ไม่มีผุไม่มีเจาะเด็ดขาดนะครับ ง่ายๆสวยๆนะครับ นี่นะ เบาะเดิมนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะ ออกสีเทาดำ นะครับ เรียกว่าให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตพอสมควรเลยทีเดียวเชียว นะ มาดูด้านหลังกันต่อ ครับมันเป็นตัว E นะ Airbag ABS มีมาครบ นี่นะฮะ ด้านหลังสวยงามนะครับไร้ตำหนิ นะ ผมชอบตรงนี้จริงๆเลยของยาริสนะนี่นะเขาตัดกับสีดำนะฮะเป็นสี เรียกว่าสีออกสีบอลนะไม่ใช่สีเบจนะสีบอลออกขาวนะครับ ให้อารมณ์ ตัดกับสีเทากับสีดำเนาะ สวยงามฮะ นะครับ หน้าจอตรงกลางนะฮะ วิทยุ CD MP3 มาครบถ้วน นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์ขั้นบันไดของ ยาริสของโตโยต้าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับเบาะเดิม นะฮะเบาะเดิม นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ ตรงผู้ขับขี่ก็SRS Airbag นะครับ สวยๆเรียมๆนะครับ แล้วก็ขาดเสียไม่ได้นี่กุญแจ เดี๋ยวนะเห็นชัดไหมตรงฝั่งนี้ กุญแจรีโมทนะ Immobilizer นะครับ Immobilizer คืออะไรกุญแจที่เข้ารหัสป้องกันการโจรกรรม นะครับ เวลาสตาร์ทรถเขาก็จะมีรหัสของเขาแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาต่อเลยที่กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานพร้อม central lock นะครับมาครบๆนะแล้วก็ให้ดูกันก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็น กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีสปอตไลท์ให้ด้วยตัวนี้นะครับ กุญแจแบบไขสตาร์ทเดี๋ยวเรามาลองชม เลขไมล์กันดู ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ขึ้นมาแล้ว นะปี 2012 นะ 2012 ก็ 10 ปีพอดีนะฮะไมล์อยู่ที่ 153,922 จริงๆแล้วถ้าตีเนี่ย การใช้งานของรถยนต์ก็ปีละ 20,000 โลไม่เกิน นะครับรถไม่ช้ำแต่นี่ไม่ถึงนะถ้า10 ปีก็ต้อง 200,000 up แต่นี้อยู่ที่ 150,000 ก็ถือว่า ระบบ เครื่องเขาอะไรต่างๆยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็สำหรับรถรุ่นนี้นะ เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะลองมา inbox เข้ามาสอบถามนะฮะแล้วก็นัดหมายกันเข้ามาเยี่ยมชมรถหรือมาสัมผัสรถจะมาทดลองขับก่อนการตัดสินใจยินดีครับเราอยู่ที่ถนนตะกวนผมแจ้งไปแล้วเนาะหรือเข้ามาสอบถาม inbox ในรถมือ2ระยอง SK Auto Car ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 มาครบๆนะครับ นะแล้วก็แอร์อนาล็อกนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นตัว E นะพวงมาลัย power นะครับและที่สำคัญที่ตัวพวงมาลัยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นSRS airbag นะครับก็ airbag คู่นะครับ airbag คู่ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่ นะครับที่ถุงลมนี่นะ สวยๆนะฮะ เปิดไฟให้เลยเบาะเดิมๆอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ นะสวยๆนะ จัดจำหน่ายในราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจก็อย่าช้านะผม คอนเทนต์เลยนะดูแล้วนะชมแล้วอย่าช้านะครับก่อนของหมดนะครับ ขอสงวนสิทธิ์มาก่อนได้ก่อนนะครับ สำหรับซิตี้คาร์นะฮะ Yaris 1.5 E Automatic นะฮะ E Auto นะฮะว่ากันง่ายๆ E Auto นะครับ E Auto 289,000 บาทนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันสวยงามขนาดไหน นะครับ สักครู่ นะ สามารถเช่าซื้อได้หมดนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะ นี่เลอะไปนิดนึง นะครับ ก็เครื่องยนต์ VVTi นะฮะ4 สูบนะครับ 1,500 ซีซีนะครับ เค้าโครงเดิมนะครับ ซุ้มหน้าเดิมนะฮะ นี่นะซุ้มเดิม ไฟเดิมนะโคมไฟเดิมนะ โคมไฟเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ชนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเดิมนะฮะ เนี่ย289,000 บาทผม เป็น city car คันหนึ่งที่ใช้งานทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัดได้ค่อนข้างโอเคนะระบบความปลอดภัยครบคันนะครับท่านใดสนใจนะฮะในราคานี้แล้วก็ในยุคสมัยนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนพี่ป้านะอาทั้งหลายนะครับคุณภรรยาคุณน้องนะฮะ ที่จบใหม่อยากได้รถสักคันเอาไว้ใช้งานฮะมาได้เลยนะครับ SK Auto Car ยินดีรับใช้นะครับ สำหรับรถแบบนี้สวยๆนะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูทรง นะครับ 289,000 บาทเท่านั้นมาเดี๋ยววับก่อน นะครับ วับ นะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเช่าซื้ออย่างไรเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ นะ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะหรือจะเป็นชาวไร่ชาวสวนค้าขายขายของชำนะครับ ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมากเพียงท่าน inbox เข้ามาสอบถามจะเช่าซื้อกันอย่างไร นะครับใครจะเป็นผู้เช่าซื้อใครจะเป็นผู้ค้ำแล้วแต่ผู้ค้ำนี่ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละท่านนะไม่เท่ากันนะครับท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ แน่ๆล่ะก็คือสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือน statement ย้อนหลัง6เดือนบัตรสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับหน้า book bank เตรียมให้ครบถ้วนเท่านั้นเองไม่ยากนะครับ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะเปิดร้านขายของชำแล้วก็มีหนังสือเขาเรียกว่าทะเบียนการค้าทะเบียนการเสียภาษีเหล้าบุหรี่ใบเสร็จต่างๆหรือแม้กระทั่งค้าขายหมูปิ้งไก่ย่างผลไม้นะฮะ ข้าวแกงนะครับมีใบเสร็จการซื้อสินค้าของท่านจากห้างสรรพสินค้า นะฮะหรือใบเสร็จที่ซื้อจากร้านต่างๆนะครับเงินผ่านบัญชีเอามาสำแดงในการเช่าซื้อ นะครับท่านที่เป็นข้าราชการก็บัตรข้าราชการหนังสือรับรองจากหน่วยงานของท่าน ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับท่านที่เป็น ชาวไร่ชาวสวน นะครับก็ เอาโฉนดที่ดินหรือ ขึ้นทะเบียนชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรที่เป็นสมุดเล่มเขียว ก็สามารถสำแดงได้เช่นเดียวกัน ครับหรือนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่ว่าเช่าซื้อไม่ได้นะครับ เข้ามาสอบถามกัน นะครับ ขั้นต่ำนะเอาแบบขั้นต่ำนะอายุงานนะไม่ต่ำกว่า4 เดือนเอาแบบง่ายเลยนะ เอาว่ากันแบบง่ายๆนะฮะ4 เดือนอายุงาน4 เดือนผ่านโปรแล้วนะครับ เท่านั้นเอง ก็ใช้ได้แล้วนะครับเงินผ่านบัญชี มีเครดิตสัก1 เดือน มีเครดิตการเคยผ่อนอะไรมาก่อนแล้ว1 เดือน ก็ยิ่งดีอันนี้จะช่วยให้ท่านเช่าซื้อได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ได้ ยอดวงเงินในการเช่าซื้อค่อนข้างสูงนะครับเนื้อหาปลีกย่อยยังมีอีกมากมายนะครับแต่เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะท่านใดสนใจนะครับกับรถรุ่นนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับ TOYOTA Yaris 1.5E Auto ปี 2012 ในราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ยากนะครับหรือท่านจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับอีกสักครั้งเข้ามา นัดหมายเข้ามาได้นะครับในรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับหรือเยี่ยมชมในช่อง YouTube Channel MAC ระยองแล้วดูแล้ววิงวอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะ โควิด -19 กำลังระบาดน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรืออย่างไรนะครับแต่ยังไงก็ดีนะฮะออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับและช่วงนี้ฝนฟ้าก็ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ ป้องกันรักษาสุขภาพ ให้มากๆนะครับแล้วก็ท่านใดก็ ไปไหนมาไหนระวังน้ำท่วมศึกษาเส้นทางให้ดีด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว SK Auto Car นะครับและเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้ากับรถสวยๆคุณภาพกับผม จอดวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับวับก่อนวับวับ